สวัสดีครับท่านผู้ฟังขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการกฏหมายน่ารู้ล้อมวงลอตอน ร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex กับผมนายปัณณวิชญ์ ตปนียากรอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร ในตอนแรกนะครับเราได้ทราบถึงธีมของรายการของเรานะครับรายการกฎหมายน่ารู้ของเรา นะว่าจะมีธีมอะไรบ้างนะครับ กับผมก็ได้รับมอบหมายนะครับให้ มาพูดคุยกับท่านผู้ฟังในธีมของกรณีสถานบันเทิงแล้วก็ เรื่องที่เราจะพูดคุยกันในรายการก็คือเรื่องของร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือที่รู้จักกันในนามของร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex ในตอนแรกนี้นะครับผมจะพูดถึงขั้นตอนนะครับที่มาที่ไปของ ร่าง Entertainment Complex นี้ นะครับว่าขั้นตอนของการเกิดกฎหมายฉบับนี้เนี่ย มันจะมีขั้นตอนยังไงนะครับแล้วก็ณขณะนี้เนี่ยตัวร่างมันอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงที่สองนะครับผมก็จะพูดถึงในส่วนของ วัตถุประสงค์คร่าวๆของร่าง ฉบับนี้นะครับร่างกฎหมายฉบับนี้ว่าเอ่อมันมีวัตถุประสงค์อย่างไรนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นนะครับ ก็มีคำถาม ในสังคมเสมอว่าเอ๊ะ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยนะฮะร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex เนี่ย มันครอบคลุมเฉพาะในส่วน คาสิโนอย่างเดียวหรือเปล่านะครับหรือว่ามันประกอบไปด้วยสถานบันเทิงอื่นๆอีกนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะฮะ ในส่วนแรกนะครับมาดูในส่วนของ ขั้นตอนที่มาที่ไปของ ร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex กันนะครับ ในวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะครับ คณะรัฐมนตรีที่นำโดยคุณ แพทองธารชินวัตรนะฮะ ได้มีการอนุมัติหลักการ ร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรนะครับหรือ ร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการ ยื่นตัวร่างนี้นะครับไปยังให้คณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจสอบนะครับ แล้วก็ณขณะนี้เนี่ยคณะกรรมการกฤษฎีกา ได้มีการตรวจสอบตัวร่างเสร็จสิ้นแล้วนะครับได้มีการตรวจสอบตัวร่างเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ ซึ่งตัวร่างที่คณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจสอบนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย เจ็ดสิบเก้า มาตรานะครับ แปด หมวดนะครับรวมทั้ง มีในส่วนของ บัญชีแนบท้ายนะครับโดยมีในส่วนของประเภทธุรกิจสถานบันเทิง แล้วก็ในส่วนของอัตราค่าธรรมเนียมนะฮะ เดี๋ยวในตอนที่สองนะครับ เราจะมาพูดคุยกันในส่วนของ สาระสำคัญของ ร่างพระราชบัญญัตินี้นะครับว่ามันมีมาตรการอะไรที่สำคัญนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเมื่อวันที่เก้าเมษายนเนี่ยนะฮะ มีการวางแผนว่า คณะรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะหรือรัฐบาลเนี่ย จะมีการนำตัวร่างฉบับนี้นะครับ ยื่นต่อ รัฐสภา นะครับเพื่อที่จะให้ ทั้งในส่วนของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและ วุฒิสมาชิกนะครับมีการพิจารณาตัวร่างกฎหมายฉบับนี้นะฮะ แต่ปรากฏว่านะครับปรากฏว่าก่อนที่จะมีการ ยื่นเรื่อง ในวันที่เก้าเมษายนนี้นะครับ ก็มีการ ประท้วงมาจากหลากหลายกลุ่มด้วยกันนะครับ อาทิเช่นกลุ่ม แถลงการจากกลุ่มแพทย์จุฬารุ่นที่ ยี่สิบสาม เพื่อนร่วมรุ่นนิสิตเก่าจุฬารุ่น สองห้าหนึ่งศูนย์ และ เครือข่ายจำนวน สี่ร้อยห้าสิบห้า คน เรื่องขอคัดค้านร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการประกอบธุรกิจสถานบันเทิง ครบวงจร โดยในตัวแถลงการนี้นะครับได้มีการขอคัดค้าน โดยให้ห้าเหตุผลหลักในการที่จะคัดค้านไม่ให้มีการจัดตั้งสถานบันเทิงครบวงจรขึ้นนะฮะ ซึ่งห้าเหตุผลนี้มีอะไรบ้างนะครับ ประการที่หนึ่งก็คือการพนันในบ่อนคาสิโนส่งผลกระทบทางลบโดยตรงต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกายของประชาชน ประการที่สองคาสิโนเป็นแหล่งกระตุ้นพฤติกรรมเสี่ยงในกลุ่มเปราะบาง โดยเฉพาะเยาวชน ประการที่สามการเปิดคาสิโนไม่ใช่แนวทางแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่ยั่งยืน นะครับประการที่สี่หากประชาชนไทยสามารถเข้าไปเล่นพนันในบ่อนคาสิโนได้อย่างถูกกฎหมาย ย่อมทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานต่างๆลดลง ประการที่ห้านะครับประเทศไทยยังไม่มีระบบควบคุม และบังคับใช้กฎหมายที่เข้มแข็งเพียงพอ นะฮะ ทีนี้ถามว่าเมื่อมีการประท้วงเนี่ยนะครับ รัฐบาลก็เลยไม่ได้มีการ ยื่นเรื่องไปที่สภา อย่างไรก็ดีเหตุผลที่ รัฐบาลไม่ได้ยื่นเรื่อง ไปสภาตามที่วางแผนไว้เนี่ยนะครับ นายกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่ใช่ เกิดจากการประท้วง นะฮะ แต่เนื่องจากว่า นะครับเนื่องจากว่า ยังไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน นะครับยังไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน เพราะว่า เรื่องเร่งด่วนที่สำคัญณตอนนี้ก็คือการ มีเรื่องเร่งด่วนอื่นอีกนะครับโดยมีการยกตัวอย่างเช่น การเจรจาในเรื่องของภาษีศุลกากรกับ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์นะฮะดังนั้นด้วยเหตุนี้นะครับ ร่าง พระราชบัญญัติ Entertainment Complex เนี่ยก็เลยยังไม่ได้มีการยื่นเข้าสู่สภา อย่างไรก็ดีนายกก็ได้ยืนยันอย่างชัดเจน นะครับว่า ร่างพระราชบัญญัตินี้เป็นเรื่องสถานบันเทิง นะครับไม่ใช่การเปิดคาสิโนทั้งประเทศถูกกฎหมาย นะครับแล้วก็ นายกนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่า เรื่อง Entertainment Complex นะครับเรามองที่ปากท้อง ไม่ได้มองเรื่องคาสิโน เรามองที่เม็ดเงินและการจ้างงานใหม่ และมองเห็นโอกาสที่ประเทศเราจะโตขึ้น โอกาสจ้างงานหลายร้อยหลายพันตำแหน่งและจะเกิดจุดหมายปลายทางใหม่ในการท่องเที่ยวนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วย ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็มีทั้ง ข้อดีข้อเสีย นะฮะดังนั้นในตอนที่สามนะครับเราจะมาพูดคุยกันว่าการเกิดขึ้นของ Entertainment Complex ที่รวมคาสิโนด้วยเนี่ย มันจะมีผล ดีและผลเสียกับประเทศยังไง นะครับและที่สำคัญก็คือ กฎหมายเนี่ยจะไปเป็นมีส่วนช่วยในการแก้ไข ในเรื่องของความท้าทายหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรนะครับเราจะพูดคุยกันในตอนที่สาม ทีนี้กลับมาสู่ในส่วนของขั้นตอนของการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex กัน นะครับทบทวนก็คือขั้นตอนแรกใช่ไหมครับเป็นขั้นตอนที่มีครม.อนุมัติหลักการ สอง มีการพิจารณาของกฤษฎีกา สาม จะต้องมีการเสนอตัวร่างไปยังสภาเพื่อให้สสพิจารณาซึ่งเป็นขั้นตอนที่สี่ นะครับสสก็จะมีการพิจารณานะครับสมาชิก ผู้แทนราษฎรก็จะมีการพิจารณานะครับว่าจะรับหลักการหรือไม่อย่างไร ถ้ารับหลักการก็จะมีการพิจารณาวาระที่สอง นะครับก็คือจะมีการพิจารณา ไอ้ตัวร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยรายมาตรา ว่า จะมีการแก้ไข หลักการในแต่ละมาตราไหม หรือจะมีการแก้ไขถ้อยคำ ในแต่ละมาตราหรือไม่ นะครับ ต่อมานะครับในวาระที่สาม นะครับก็จะเป็นเรื่องของการลงมติ นะครับ สมาชิกผู้แทนราษฎรก็จะลงมติว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย กับร่างกฎหมายฉบับนี้ ถ้าเห็นด้วยนะครับ ก็จะมีการส่งร่างนี้ไปให้ สมาชิกวุฒิสภานะครับพิจารณา นะครับหรือวุฒิสภาพิจารณานะครับ และถ้าวุฒิสภาเห็นด้วยนะครับ ขั้นตอน หลังจากนั้นนะครับก็จะมี นายกรัฐมนตรีนะครับก็จะ เสนอ ตัวกฎหมายนี้นะครับ ให้ พระมหากษัตริย์นะครับในหลวงนะครับให้พระองค์ท่านทรงลง พระปรมาภิไธย นะครับแล้วก็นายกเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ แต่สิ้นแล้วนะครับกระบวนการท้ายก็จะมีการ ประกาศใน ราชกิจจานุเบกษาบังคับเป็นกฎหมายนะฮะ แต่อย่างไรก็ดีนะครับแม้ว่าจะมีกฎหมายเกิดขึ้นได้ สมมุติในอนาคต มีการบังคับใช้กฎหมายแล้วนะครับกฎหมายมีการประกาศออกมาแล้วในราชกิจจา อย่างไรก็ดีนะฮะ ประเทศไทยก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมในหลายๆเรื่อง นะครับในมิติของกฎหมาย ก็คือ จะมีเพียงแค่ตัว กฎหมายแม่บทก็คือ ร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex อย่างเดียวไม่เพียงพอ จะต้องมีการเตรียมการออกกฎหมายลูกเพื่อกำหนดรายละเอียดในประเด็นต่างๆด้วย นะครับ เพราะจะเห็นว่าในส่วนของ ตัวพรบตัวร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex เนี่ย มันกำหนดในเรื่องของหลักการกว้างๆเอาไว้ แต่ในเรื่องรายละเอียด ในที่เกี่ยวข้องกับมาตรการต่างๆยังไม่ได้กำหนดอย่างชัดเจน ดังนั้นมันก็จะต้องมีการออกกฎหมายลูกเพื่อกำหนดรายละเอียดดังกล่าว อาทิเช่น จะมี ร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตพื้นที่ตั้งของสถานบันเทิงครบวงจรว่าที่ตั้งของสถานบันเทิงเหล่านี้ มันจะไปตั้งอยู่ที่ไหนอย่างไร หรือจะมีร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดหลักเกณฑ์และจำนวนใบอนุญาตสถานบันเทิงครบวงจร ก็จะมีการกำหนดหลักเกณฑ์และจำนวนใบอนุญาต ว่าจะมีลักษณะแบบไหน อันนี้ก็คือขั้นตอนนะครับที่มาที่ไปของการเกิดขึ้นของร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex สำหรับเนื้อหาในส่วนถัดไปนะครับก็คือในส่วนของ วัตถุประสงค์ของร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex นะครับ โดยวัตถุประสงค์ของร่างฉบับนี้ก็คือ มีการกำหนดไว้ว่าโดยที่ปัจจุบันนะครับการท่องเที่ยวเป็น ภาคอุตสาหกรรมที่นำรายได้เข้าสู่ประเทศเป็นจำนวนมาก ประกอบกับรัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ เพิ่มแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้น นะครับ man-made destinations นะครับ รวมทั้งให้มีธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร เพื่อกระตุ้นให้เกิดการลงทุนในประเทศและเป็นการส่งเสริม การจ้างแรงงานในประเทศ จำเป็นต้องมีมาตรการควบคุมและกำกับดูแลการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร ให้มีมาตรฐานเหมาะสม จึงจำเป็นต้องตามพระราชบัญญัตินี้ และคำถามนะครับที่ มีคนสนใจว่า เอ๊ะ ร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex เนี่ย มันครอบคลุมเฉพาะคาสิโนอย่างเดียวไหม คำตอบคือไม่ใช่นะครับ เพราะว่าใน ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ครอบคลุมสถานบันเทิง หลายประเภทด้วยกัน อ่า มีอะไรบ้างนะครับ เราจะมาคุยกันในสัปดาห์หน้า วันนี้ก็ขอบคุณ ท่านผู้ฟังเป็นอย่างมากนะครับ ที่รับฟัง ความรู้ในรายการกฎหมายน่ารู้ล้อมวงลอตอน ร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ